และวันนี้เราจะไปที่นี่กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกิ๊บอีกแล้วที่ช่อง Where When Why นะคะ วันนี้จะพามาที่นี่เลยค่ะ Dog Cafe ค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ Dog Cafe Dog Country Cafe นะคะ ตั้งอยู่แถวพุทธมณฑลสาย 2 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ มีอะไรบ้าง และตอนนี้เราก็มาถึงที่ Dog Country แล้วนะคะ ก็จะต้องใส่นี้แล้วก็ต้องใส่ถุงมือแล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะ ก็ที่นี่เขาก็จะแบ่งเป็นรอบๆนะคะ ก็จะมีหมาใหญ่หมาเล็กแมว แล้วก็มีหมูแคระค่ะ ซึ่งราคาเข้าก็จะต่างกันนะคะ ถ้าเล่นแค่ หมูกับหมาก็จะอยู่ที่ 199 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นเดือนมีนาคมนะคะ แต่ถ้าเล่นครบหมดเลยมีแมวด้วยก็จะอยู่ที่ 249 บาทนะคะ บวกเครื่องดื่มอีก 1 แก้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไปเล่นกับน้องเลยดีกว่า นี่มันจะมี ไม่เคยค่ะ มาดูนะ ว่าไง ที่นี่ก็เล่นได้แบบว่าไม่จำกัดเวลาเลยนะคะ นี่ไงมาแล้ว มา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 จะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ตัวนี้ตามทำไมลิ้นห้อยอ่ะ เนี่ย น่ารัก <laughs> ทุกคนคะ เหมือนมีพลังงานบางอย่างแอบมองเราอยู่ค่ะ ตัวนี้เอง ตัวนี้ ตามค่ะนางตาม สวัสดีครับ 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 ไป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  ตัวใหญ่มาก แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มี ของกินแล้วนะคะ พอมีของกินปั๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้โห เอา ขอเหรอ ขอเหรอ ขอกัน ขอมือ
Okay.
ขอมือแล้วนะ กลับเข้ามาสู่ความสงบสักครู่นะคะ สักครู่ นี่ค่ะก็เลยสั่ง อูด้งมากินค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอไปเล่นต่อ แล้วก็เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีหมูแคระออกมาอีกนะคะ กินเติมพลังก่อนค่ะตอนนี้ โอ้โห โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว อันนี้เขาก็จะแบบ จัดฉากนะคะ หลอกล่อนะคะ ให้น้องอยู่นิ่งแล้วก็ถ่ายรูป แล้วตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นรอบของหมูแคระค่ะหมูแคระค่ะนี่น้องออกมาแล้วน้องออกมาแล้ว เห็นน้องไหม โอ้ย น่ารัก ทำอะไรกัน ทำอะไรกันน่ะ หืม อาตัวเล็กทำอะไรกันอาตัวเล็ก หืม สำหรับวันนี้ก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรนะคะ เพราะว่าแบบก็ให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันนะคะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือไปกินอะไรอีกนะคะ อย่าลืมติดตามกันที่ช่อง WhereWhenWhy นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย